น้องคะพูดถึงงานวันนี้ที่ได้มาเจอกับแฟนๆหน่อยค่ะ
อ่าของงานวันนี้นะครับจริงๆเป็นงานเปิดตัวแบบซีรีส์นะครับ
อ่า ครับ
ครับผม
เป็นเปิดตัวหนังสือนะครับของเอ่ออย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็พี่เจตคนกลางครับจริงๆก็
ก็พี่เจคนกลาง
ดีเหมือนกันครับที่แบบว่าเหมือนเปิดให้ทุกๆคนมาเจอกันทำให้เราได้เห็นแบบแฟนคลับหลายๆคนเลยเนาะก็แบบ
อืม
ใช่ครับ
ว่า คือดูดูกระแสตอบรับที่แบบแฟนๆมาเนี่ยก็คือแบบว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะฮะ
พูดดังๆ
อ่ามันเป็นงานหนังสือเนาะแต่ว่าแฟนๆซีรีส์ของเราอ่ะซึ่งซีรีส์เราทำมาจากนิยายอ่าก็คือแฟนๆก็มารอกันเยอะมากรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆมากันเยอะขนาดนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็เอาจริงๆเรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยครับผมที่แบบทุกคนแบบว่ามา support แล้วก็สละเวลามาหาเรานะครับก็
อืม
การที่เราได้มาเจอทุกคนแบบนี้มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานกลับไปมากขึ้นเยอะๆมากๆเลยครับก็ขอบคุณมากๆที่มานะครับเราดีใจมากๆเลยครับ
ครับ
ครับ
ต้องถามว่าแบบกระแสซีรีส์เราเนี่ยขนาดแบบยังไม่ได้เปิดกล้องเลยอ่ะเออคือได้การรับการตอบรับจากแฟนๆดีมาก
ครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
โหอันนี้มันเหมือนเป็นความเป็นความใจชื้นเนาะแล้วก็แบบมีความ
ครับ
มีความโล่งใจในระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออนี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้เปิดกล้องเลยก็ยังมีแบบมีแฟนๆมารอกันขนาดนี้แล้วอะเราก็ยังอยากเราอยากเห็นเหมือนกันว่าตอนที่
ซีรีส์ ออก
on air ให้ทุกคนได้ดูแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงทุกคนจะชอบไหมหรืออะไรยังไงตอนนี้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งอยากทำมันออกมาให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยครับ
อ่ะ อ่ะ
ครับผมก็อย่างเช่นเราก็เหมือนกับ เออเราก็เหมือนกับว่าแบบได้ได้เตรียมตัวกันมากขึ้นว่าแบบเหมือนกับแฟนคลับเหมือนกับติดตามเราเยอะขึ้นเราก็รู้สึกว่าแบบมีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้นเหมือนกับเราอยากให้พี่ๆแฟนคลับเหมือนกับภูมิใจในตัวพวกเราด้วยแล้วก็พวกเราก็อยากให้มันออกมาดีด้วยครับผม
ครับ
คิดเอ่อคิดว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่ามาติดตามเราเยอะขนาดนี้ทั้งๆที่ซีรีส์ยังไม่ on อ่ะ
อืม
ผมว่าจริงๆส่วนตัวแล้วน่าจะเป็นด้วยฐานฐานแฟนคลับนิยายครับก็น่าจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วอีกอย่างก็
ใช่ครับ
คงแบบหลายๆคนที่มาติดตามเนี่ยน่าจะชอบ character ของตัวละครที่นำมาเล่นอะไรเงี้ยครับอย่างเช่น
ใช่
ครับ
แบบเออแต่ละคนก็จะมีมี character ที่ตรงกับตัว ตัวนิยายอะไรเงี้ยฮะ
แล้วนิยายอาจจะแบบมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าซีรีส์วายอาจจะวัยทำงานอาจจะยังแบบไม่ค่อยมีครับผมเราพวกเราพี่เจตคนกลางก็อยากให้การนนท์เหมือนกับนำเสนอเหมือนกับชีวิตวัยทำงานของพี่ๆทุกคนที่เหมือนกับผ่านการทำงานมาครับ
ครับ ใช่ใช่ อืม ครับ
ใช่ก็อาจจะแบบมีความโดดเด่นในเรื่องนี้ครับผม
ครับผมก็ถ้าในความคิดของเจมส์ก็
อือฮึ
ก็ขอบคุณแบบแฟนๆนิยายของเรื่องพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอานนท์มากๆเลยครับผมที่มา support เราในฐานะนักแสดงของซีรีส์ด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับเราจะพยายามทำให้เต็มที่จริงๆครับ
แล้ว เราทั้งสี่คนเราคือทุกคนได้อ่านนิยายกันหมดแล้วหรือเปล่าคะ
ต้องบอกตรงๆเลยครับมันมันผมยังอ่านไม่จบครับเพราะว่ามันต้องอ่านควบคู่กับการทำบทไปด้วยของซีรีส์ครับแล้วก็เราไม่รู้ว่าซีรีส์ที่จะเอามาเล่นเนี่ยมัน
อ่า บท
มันเนื้อหาจะเป็นยังไงฮะมันอาจจะแบบทำให้เราแบบว่าเกิดความสับสนได้ถ้าสมมติเราอ่านซีรีส์จนเอออ่านนิยายจนหมดอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ครับผมก็เป็นเหมือนกับพี่ทอมมี่เลยครับแบบเออให้น้องไม้พูดดีกว่า
ครับอ๋อก็
เออน้องไม้พูดดีกว่า
ถ้าเป็นในส่วนของผม
แบบอยากให้เขาพูดบ้าง
ก็คือ เราเหมือน work กับตัวบทไปด้วยเนาะตอนนี้นะครับแล้วก็เอ่อเท่าที่อ่านแล้วกันเรารู้สึกว่าเออเราก็
อ่าใช่ครับ
เท่าที่อ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วมันทำให้เรารู้สึกอินได้ภายในเวลาแบบไม่ไม่แป๊บเดียวเองครับไม่กี่หน้าก็ทำให้เรื่องนี้ทำให้เราติดตามและน่าสนใจมากแล้วอะอืมเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีความดีใจเหมือนกันนะที่เราได้ได้มาเล่นเรื่องเนี้ยเออ
ครับ คือส่วนตัวทอมทอมที่อ่านแบบอ่านนิยายพี่เจตคนกลางคร่าวๆมาใช่ไหมครับทอมทอมรู้สึกว่าทอมเห็นมวล มวลความสนุกในแบบว่าตัวตัวนิยายฮะแล้วก็เหมือนอยาก
อ่า
อยากทำแบบ อยากทำในซีรีส์ในเวอร์ชันซีรีส์ให้ออกมาเป็น
อยากเปิดกล้องหรือยังเนี่ยอยากเปิดกล้องหรือยังทอม
mood mood ประมาณนั้นนะฮะ อะไรนะครับอยากเปิดกล้องเลย
อยากเปิดกล้องหรือยัง
อยากมากครับตอนนี้
อยากมากครับ
อยากครับ
จริงๆคือแบบทางทีมงานนี่คือต้องการทำให้มันดีครับคือเลย
ใช่
ใช่ครับ
แบบว่าเลยเลื่อนขยายการเปิดกล้องออกไปใช่ครับ
ใช่ครับผมอืมจริงๆอีกใจหนึ่งก็อยากจะเปิดกล้องแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะแบบทำให้แบบ
มันเตรียมพร้อมเนาะ
บทบาทมันใช่ใช่ใช่มันเตรียมเตรียมพร้อมมากกว่านี้ก่อนแบบ
ใช่ใช่ให้มันพร้อมประมาณใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
นะคะ อันนี้ดีกว่ากดดันไหมแฟนๆเหมือนรอแล้วเนี่ยแค่นี้เนี่ยยังไม่เปิดกล้องเลยกดดันไหมเอ่ย
โอ้ เอาจริงก็กดดัน
อืมถ้าถามว่ากดดันมันก็กดดันนะฮะเพราะว่าเหมือนแบบแฟนๆที่มาคือแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ส่วนตัวเราแล้วมันเป็น character ที่ ที่ ฉีกออกไปด้วยครับฉีกออกไปจากตัวจากตัวตน
อ่าใช่ครับ ค่อนข้างเยอะ
บ้างใช่แล้วก็เหมือนกับเป็นการเป็นซีรีส์เรื่องที่สองอะฮะมันคือ มันคือพัฒนาเรื่องของการ skill ในการแบบแสดงของเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบค่อนข้างกดดันนิดหน่อยครับใช่ครับ
เอาแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ดีกว่าเอออย่างเราในเรื่องที่สองแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์เราสองคนมันแน่นแฟ้นมากขึ้นอะไรยังไงบ้าง
ครับ ฮะ
อืมความสัมพันธ์ตอนนี้นะครับผมก็ ตอนนี้คุยไม่อยากพูดเลยนะครับผมจริงๆก็ตอนนี้เป็น
หล่อแบบดารามากจิมมี่เม่
อ๋อ ดีแล้วฮะจริงๆคือพูดคำนี้ให้ให้ขัดหน่อยแหละครับ
อะไร
เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมา
อืม
อันนี้สำหรับสำหรับคู่ผมกับพี่ทอมแล้วกันนะเราอยู่ด้วยกันมาจนตอนนี้ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่แล้วอะครับ
ครับ <laughs>
คือแค่มองตาก็รู้ใจกันไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามันคือความตอนแรกเราเป็นพี่น้อง
ครับ อืม
ฮะแล้วตอนนี้
ตอนเนี้ยตอนตอน ตอนนี้เราเป็นคู่หูกันครับ
อ่
อ่าครับ
ใช่
า
เออเราเป็น partner กันเนาะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
recheck recheck นะ
รีเช็คใช่ครับ
ครับผม
ก็ความสัมพันธ์ของสองคนใช่ไหมฮะจริงๆก็รู้สึกดีมาตลอดครับคือแบบว่า ช่วงแรกเราคิดว่าแบบ ช่วงแรกเราคิดว่าเราจะไม่ทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพอแบบอยู่มาด้วยกันสักพักหนึ่งมันก็มีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างแต่คือมันทำให้เรารู้ว่าแบบ
อืม
มันทำให้เรารู้ว่าแบบเออจริงๆจิมมี่คือแบบ คือคนที่ดีที่สุดในแบบว่า
อืม
ใน บุคคลหนึ่งในในชีวิตเราอะเออใช่
คือเราเราเหมือน
ที่มันทำให้แบบรู้สึกแบบ
พูดตรงๆเราเรามีกระทบกระทั่งกันบ้างจริงๆแต่ว่า เราก็งงเหมือนกันว่าเราไม่เคยยอมใครคนอื่นเลยยกเว้นเขาคนเดียวเหมือนกันแล้วพี่ทอมมี่ก็เป็นเหมือนกันก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราแบบเออแล้วทำไมต้องยอมอยู่แค่คนเดียววะอะไรเงี้ยจนเราปรับความเข้าใจแล้วก็แบบเนี่ยครับเราก็อยู่กันมาจนถึงแบบจนไม่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ก็อยู่กันมาจนถึงตรงเนี้ยครับ
อืมครับ
ครับ
เอออ่ะคู่นี้บ้าง เรียกเรียกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่มาแรงสุดๆยังไงบ้าง
ก็เอาตรงก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเหมือนกับก็เป็นคู่แรกที่เหมือนกับได้มาร่วมงานกับเจมส์เพราะแบบเป็นซีรีส์ซีรีส์เรื่องแรกด้วยครับผมก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ feedback จากพี่ๆแฟนคลับดีมากก็เหมือนกับพี่ๆเขาก็ชอบคู่เราพอสมควรก็ ก็รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นครับว่าแบบเพราะว่าน้องเขาก็น่ารักในในแบบของน้องแล้วผมก็แบบเหมือนกับเราไป
ไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องอื่นเลยตื่นเต้นที่น้องน่ารัก
ใช่ไม่เหมือนกับเรามาเติมเต็มกันอย่างสิ่งสิ่งที่เน็ตขาดน้องก็เหมือนกับมาเติมเต็มให้อย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผมใช่ ครับอ่ะอ่ะ
อ่าเชิญครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ ครับผมก็เอาจริงความสัมพันธ์ของเจมส์กับพี่เนทก็ไอตอนแรกมันก็จะอาจจะเริ่มจากงานก่อนอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีนะ
ประมาณปีเกือบเข้าปีที่สองแล้วครับผม
น่าจะเกือบจะเข้าปีที่ สองแล้วใช่ครับมันคือมันก็แบบทำให้เราแบบบางบางอย่างเราก็มองข้ามเรื่องงานไปอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบ การเป็น partner หลาย ๆ อย่างมากๆแบบทั้งความเข้าใจกันทั้งแบบอาจจะแบบมีปากเสียงกันบ้างเพราะแบบ คือถ้าคนเราแบบมันอยู่ด้วยกันนานๆอ่ะมันต้องแบบเจอข้อเสียเจอ
มีกระทบกระทั่งกันบ้างใช่
ใช่
ข้อดีกันใช่ครับผม
ใช่ใช่
แต่ผม
แล้วก็
ผมมองว่าแบบยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งยิ่งทะเลาะกันยิ่งสนิทกันนะครับผมใช่มันเหมือนกับเราค่อยๆปรับอะไรที่มันไม่เข้ากันแล้วเพื่อที่จะให้มันเข้ากันแล้วเหมือนกับพากันไปในทางที่ดีอะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็แบบจริงเอ่อจริงๆแล้วก็แบบไม่อยากจะบอกว่าแบบเป็นแค่กับพี่เน็ตอะไรเงี้ยคือแบบพี่จิมมี่กับพี่ทอมมี่อะไรเงี้ยเราก็สนิทมากขึ้นเพราะว่าแบบ
ใช่
อืม
หลายๆอย่างอะครับคือเราไม่อยากจะให้แบบทุกคนคิดว่าเรามาเจอกันเพราะว่างานเงี้ยเราอยากจะให้ทุกคนแบบคิดว่าแบบเราอยู่ด้วยกันเพราะมันคือความสัมพันธ์ใช่
ใช่ มันคือความสัมพันธ์ของเออ
ก็คือจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับงานก็มาเจอกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับผมแบบอืมครับ
ทำไมเราสองคนถึงได้แบบสนิทกันมากขนาดนี้เป็นเพราะว่าอะไรคะ
แบบเป็นเพราะว่าเราผ่านอะไรหลายๆอย่างเนาะใช่
ใช่เหมือนกับด้วยความที่เราเข้าดูมันดีมาด้วยกันสองคนเข้ามาตั้งแต่แรกครับแล้วทีนี้เหมือนกับคือตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคู่กันแต่ว่าเหมือนกับด้วยความที่เราเห็นน้องเขาเป็นเด็กใหม่เหมือนกันเราก็เหมือนกับคุยกันแล้วก็ไปส่งบ้านกันเหมือนกับไม่เหมือนกับ
ตั้งแต่แรกเลยอะ ใช่ครับ
เออ
ไม่ก็เหมือนกับบ้านทางผ่านนะครับก็เหมือนกับไปส่งบ้านแล้วเหมือนกับเราได้เหมือนกับมี
อ๋อ เฮ้ยทางผ่านเหรอ
เฮ้ยคนละทางไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทางผ่านแต่เหมือนกับ
ทางผ่านเหรอ
คนละทาง
คือบ้านบ้านพี่ออฟบ้านพี่ออฟอะมันจะเหมือนกับผ่านไงผมก็เลยแบบไปส่งได้ด้วยความ
อ๋อ
ยอม
ไม่ด้วยความที่ว่าเหมือนอยากรู้จักน้องมากขึ้นในวันที่เหมือนกับเพื่อนใหม่
อ๋อ
ก็เลยต้องผ่านอยากรู้จักน้องมากขึ้นก็เลยต้องผ่าน
อารมณ์เพื่อน ครับผม ใช่ก็เลยต้องผ่านกันได้นิดเดียวเองครับ
จริงๆไม่ได้ผ่านนะ จริงๆไม่ได้ผ่านนะ
เฮ้ยพี่พี่จับโป๊ะผมแล้วเนี่ย
โอ้คุณโบเอง
ไม่คุณ
เอาเหรอ
ไม่ใช่แค่พี่ๆตรงนี้
ก็
เอาเดี๋ยว
ก็รู้ตรงนี้มีความจริงอยู่นะ
ก็แบบว่านั่นแหละครับผมก็แบบว่าเราก็สนิทกันมากขึ้นแบบ
ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆคือแบบว่าแทบจะเป็นแบบคนที่แบบรู้สายเราหมดแล้วอะว่าแบบเรามีข้อดีข้อเสียในแบบไหนอะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นข้อดีในการที่แบบเวลาเราไปทำงานแล้วแบบเราเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบมีแบบหลายๆคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เจมส์แล้วทำไมถึงแบบว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมากันหลายคน
ไปเน้น เน้นทำไมก็มีตั้งหลายคนทำไมถึงเลือกไปส่งเจมส์คนเดียว
เออ เออทำไมถึงได้ไปส่งเจมส์
ก็เพราะว่าคือคนอื่นมีรถตู้กลับไงครับผมผมอยากอาสาคือด้วยความที่ผมอ่ะเพิ่งรู้จักน้องด้วยผมก็เลยเหมือนกับอยากรู้จักน้องมากขึ้นก็เลย
เราก็จะดูความเลิ่กลั่กออก
ก็เลยก็เลย
แล้วน้องคนอื่นไม่อยากรู้จักเหรอคะ
อยากรู้จักครับแต่ว่าด้วยความ
ดูแย่เลยอะ
ไม่ไม่
ดูแย่เลยอะ
ไม่เลยคือคือเหมือนกับก็อยากรู้จักน้องเจมมากขึ้นด้วยพิเศษนะครับเหมือนกับอยากรู้จักพิเศษก็เลยเหมือนกับโอเค
น้องบอกว่าเบาได้เบา
เลยขอน้องไปส่งนะเพราะเอา นั่งรถมันนั่งมันนั่งได้แค่สองคนนะพี่ก็เลยบอกอยากเอาน้องไปคุยกันนะครับผม
อ่า
รถตั้งได้สี่คน
อันนี้คือวางแผนหรือเปล่าครับรถนั่งได้สอง
อะไรนะครับ
สี่คนสี่คน
ก็พวกพี่แต่ผมอะผมก็ไปไม่ถูกอะพี่
ก็อย่างนั้นแหละครับใช่ครับ
โอเคเราพอยถามเรื่องงานบ้างเลย
ได้ครับ
อ่ะ ไปไม่ถูกเลยนะ
ครับ
อ่ะเอ่อเวิร์กช็อปตอนนี้เราเวิร์กช็อปกันถึงถึงไหนแล้ว ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วความที่แบบ
โอ้โหถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ยากมากๆเลยครับ
เตรียมจะเปิดกล้อง
ใช่
เพราะเพราะว่าแบบเราจะแบบมีเข้มข้นบ้างแล้วแบบกลับไป basic บ้างอะไรเงี้ยแบบปะปะปนกันเป็นไปแบบคอยอุดจุดอ่อนของแต่ละละคนที่มีอยู่ครับอันนี้แบบครับเราไม่สามารถบอกได้ว่า
อืม
ยังมีมีเรื่องอะไรที่เรายังหนักใจอยู่ไหมคะก่อนเปิดกล้องเนี่ยอ่ะ
เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อ่าเดี๋ยว
จริงๆเออ ผมว่ามัน หนักใจเหรออืม
ก็อาจจะเป็นเกิดแบบ การแบบ
หนักใจเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเวลา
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 อ๋อเออใช่ใช่ใช่มันคือแบบว่า
ที่เราคุย ไม่คือแบบ
เราคุยกันไม่มีพี่เขาอยู่เลยอะ
มันมีแบบผม
เหมือนผมไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่แบบมันมีหลายๆเรื่องไง
ไม่ก็คือแบบอาจจะแบบ
เออ
concern เรื่องเวลามากกว่าครับผมว่าเหมือนกับแบบสมมติจะถ่ายแล้วแต่เหมือนกับบางอย่างแบบมันยังไม่พร้อมเหมือนกับด้วยความที่แบบ
ใช่ครับ
เออเขาเรียกว่าไงเหมือนกับการเตรียมตัวของพวกเรายังไม่พร้อมที่เหมือนกับเปิดกล้องกระทันหันหรือว่าการที่แบบต้อง on air แล้วนะหรืออะไรเงี้ยแบบ
คือผมว่ามันมันมันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องบทครับเพราะว่าเหมือนเราพยายามจะทำให้มันให้
อืม
เพราะเราตั้งใจมาก
มันออกมาดีที่สุดใช่
ใช่
เนาะ
เขาตั้งใจ
ครับผม
อ่า
มากๆแล้วคือเราไม่อยากทำเล่นๆแบบว่าเหมือนปล่อย
ใช่ครับเขาตั้งใจมากๆใช่ครับ
คือตอนแรกประกาศว่าจะเปิดกล้องนานแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเหมือนเราไม่เปิดสักทีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่ได้คุณภาพที่เราต้องการนะครับเขาก็เลยแบบขยับขยายเวลาไปเพื่อให้มันแบบได้คุณภาพจริงๆในการที่แบบ
อืม
ตอบแทนแฟนๆที่แบบกำลังรอคอย
ใช่ครับ
ใช่
แฟนรอมากเลยนะแฟนรอแบบว่าสุดๆเลยตอนนี้
การ ใช่ครับ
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 ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รอกันนะ
แล้วก็
ใช่ขอบคุณนะ
จริงๆ
ใช่
ครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากจริง
อ่า
ครับ ก็แบบไอ้ตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบหลายๆคนแบบพอแบบรอนานเกินไปแล้วแบบว่าจะห่างหายไปแต่แบบว่าพอมาวันนี้เรารู้สึกแบบทุกคนแบบเขาตั้งใจที่จะรอจริงๆก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็มันก็เป็นแบบมันเหมือนแบบเป็นเครื่องเส้นไว้อะว่าแบบเราต้องทำให้เต็มที่มากๆเพราะเขารอขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
แล้วอย่างตอนนี้กระแสนิ่งเฮียคือแบบ ดังมากๆเรียกว่าแบบว่าเอ่อกราฟพุ่งเลยเราจะกดดันไหมถ้าเป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เออเอา
สำหรับสำหรับเราตอนนี้เราดูเป็นเรื่องของ
จริง
เรื่องของทางบ้านของเราอะครับ
อือฮึ
สุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นความดูมันดิเป็นมันดีเวิร์กอยู่ดีอะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราเราแค่ไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยโหเรื่องแรกของ เรื่องของพี่ออฟเรื่องนี้นิ่งเฮียจะดังขนาดนี้พี่เจตเราจะต้องยังไงเราเราเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
เราก็ทำเต็มที่
อืม
เรา
ใช่
ใช่ครับผม
แค่ทำเต็มที่ของเราใช่
อ้อนแฟนๆหน่อยดีกว่าว่าแบบว่าเฮ้ยเขารอกันมานานมากแล้วตอนนี้เขายังรอแบบว่าให้ให้อ้อนต่ออีกหน่อยว่าเออรออีกนิดนึงนะ
อืม
อ่างั้นเริ่มเริ่มจากฝั่งไหนดี
อ่านี้ก่อนแล้วกัน
ครับผมก็พี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนนท์นะครับผมก็รอกันอีกนิดนึงนะครับผมก็รับรองแน่นอนว่าพวกเราก็ทีม production ที่ออฟเอยหรือว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมก็คือตั้งใจกันเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็คือจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมใช่
ครับก็ ยังไงก็ขอฝากเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็พี่เจตคนกลางไอ้พูดสลับกันก็ครับผมก็อยาก
ได้ได้
ได้ครับ
นั่นแหละครับก็ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รอจริงๆนะครับเราจะ พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่สุดความสามารถของเราเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับคือขอบคุณมากๆนะครับที่รอพวกเรานะฮะก็ เราแบบตั้งใจกันมากๆจริงๆแบบนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนแล้วก็ผู้จัดอะไรเงี้ยครับคือต้องการจะให้แบบทุกคนที่รออยู่แบบได้รับแบบ ผลงานได้เสพผลงานที่ดีจริงๆก็ แบบอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับรอหน่อยครับเพราะว่าเหมือนต้องการจะทำออกมาให้ดีมากๆจริงๆครับตอนนี้ครับ
ครับก็ โอเคอยากจริงๆก็คงไม่มีอะไรพูดนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็
ครับ
ให้คำมั่นสัญญากันแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ให้ทุกคนรอก็เพื่อที่เพื่อคุณภาพที่มันดี
อืม
เราทุกคนอยากทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงๆครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณที่รอแล้วก็จริงๆก็รออีกไม่นานหรอก
อืม
เพราะว่ามันขยับรอบเนี้ยขยับอีกแค่แป๊บเดียวจริงๆใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับพี่เจตแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะให้อวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยดีกว่าอ่า
ครับ
อวยพรสงกรานต์หน่อย
อืม
ก็สงกรานต์จริงๆก็เป็นเป็นเป็นปีใหม่ไทยนะ
อ่า
ครับ
คือแบบว่าก็อยากให้ทุกคนแบบว่ากลับบ้านไปก็
ใช่
แบบอย่าดื่มเยอะหรืออะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนหมายถึงว่าดื่มอย่าขับอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เหมือนแบบมีสติกับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอย่าอย่าแบบอย่าให้ช่วงเทศกาลมาทำให้เราแบบขาดสติหรือว่าใช้ความสนุกเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืม take care ด้วยนะครับผมเพราะว่าโควิดยังไม่หายนะครับก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
อืม
ครับผมก็ส่งงานปีนี้ก็อ่ะ <laughs> ก็ โอเค <laughs> ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นส่งงานปีนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขมากๆครับใครที่กลับบ้านไปก็แบบขอให้แบบว่าเจอญาติผู้ใหญ่รดรดน้ำดำหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็อย่างที่ขอเหมือนเดิมครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดอยู่ใครที่เล่นน้ำอะไรก็แบบ
ครับ
save ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าแบบมันก็ยังไม่ได้ผ่านแหละเนาะใช่ save ตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมก็สงกรานต์นี้นะฮะ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีสติกันเยอะๆนะครับ ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็โควิดนะครับ ก็จริงๆ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าป้องกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะเพราะว่าติดมามันก็ไม่คุ้มนะครับ ก็ enjoy กับสงกรานต์ปีนี้นะครับทุกคน ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะคร
ครัับ
บ